ปลดล็อกให้ Perfect นะครับ ไปเป็นทีละท่าๆไปนะครับ ซึ่งก็คือตอนนี้นะครับก็คือเป้าหมายการฝึกน้องฝึกท้องและแกนกลางของน้องเขานะครับ น้องเขาก็คือผมวางเป้าหมายว่าจะต้องยืนกลิ้งให้ได้นะครับ ก็คืออย่างน้อย 8 ครั้งแบบ perfect form นะครับ ซึ่งน้องก็ได้อยู่ประมาณ 5 ครั้ง แต่ก็ยังลงไม่สุดนะครับ ซึ่งส่วนท่าข้างบนสุดท่า L sit hold นะครับ เราแค่ทดสอบเฉยๆว่านะครับว่าก็คือน้องเขานะครับมีความแข็งแรงในระดับไหน ซึ่งเราดูแล้วก็ ยังต้องใช้เวลาในการฝึกนะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับไม่ปลดล็อกอะไรเป็นท่าๆนะครับ เราก็จะไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ซึ่งก็คือเป้าหมายแรกนะครับ ของการฝึกท้องเราจะต้องปลดล็อกให้ได้ ถ้ายืนกลิ้งให้ได้ 8 ครั้งแบบ perfect นะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ซึ่งส่วนท่า L sit hold นะครับ เมื่อท่ายืนกลิ้งเรา perfect แล้วสมบูรณ์แล้วนะครับ เราถึงค่อยไปฝึกท่า L sit hold ก็ได้ หรือว่าเราอาจจะ challenge L sit hold ก่อนฝึกท่ายืนกลิ้งก็ได้นะครับ ซึ่ง คนคนหนึ่งนะครับ จะสามารถนะครับก็คือ ฝึกท่านั้นได้สมบูรณ์แบบและ perfect แล้วฝึกจนแน่นได้นะครับ มันจะต้องอยู่อะไรกับการซ้ำๆเดิมๆซักๆนะครับ จนแน่นนะครับ อย่างน้อย ในเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ นี่ก็คือคุณจะต้องอยู่กับท่าเดิมๆอ่ะ3 เดือนนะครับ ท่าใหม่นะครับ ซึ่งน้องเพิ่งฝึก ได้ก็ยังไม่ถึงเดือนอ่ะยังไม่ถึงเดือนนะครับ ซึ่งต้องใจเย็นๆนะครับ อย่างน้อยท่าเดิมๆอ่ะเราเปลี่ยนท่าอะไรนะครับ ก็ 3 เดือนนะครับ ซึ่งก็เป้าหมายในอนาคตน้องเขาจะต้องนะครับนี่ครับ ก็คือใช้ถุงเท้าสไลด์ได้ ซึ่งการที่ผมเอาคลิปน้องนะครับ ที่เขาสไลด์ด้วยถุงเท้ามาให้น้องเขาดูเป็นต้นแบบว่าอ๋อมันมีอะไรที่ยากกว่า เราจะได้คิดว่าเอ้ย คือเปลี่ยนเป็นการปรับเปลี่ยน mindset ว่า เอ้ยยืนกลิ้งอ่ะคนเขายืนได้กันเยอะแยะแล้วมันมีอะไรยากกว่านั้นนะครับ มันเป็นการปรับ mindset น้องเขาว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากไง เข้าใจไหม เมื่อเห็นสิ่งที่ยากกว่าเอ้ย ยืนกลิ้งมันก็ไม่ได้ยากไงในเมื่อคนยืนได้เยอะแยะ แต่ก็คือเมื่อเห็นสิ่งที่ยากกว่า คุณจะมองว่า ตรงนั้นอ่ะมันก็จะเริ่มง่ายทันทีใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป้าหมายน้องเขาก็นะครับ จะต้องปลดล็อกท่ายืนกลิ้งให้ได้นะครับ และอยู่กับท่านั้นนะครับ อย่างน้อย 3 เดือน เมื่อคุณมีการ challenge เปลี่ยนท่าใหม่นะครับ คุณจะต้องอยู่กับท่านั้นเดิมๆซ้ำๆซากๆอย่างน้อยก็ 3 เดือนนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ เดี๋ยวพอคุณอยู่กับท่าเดิมๆอ่ะจนแน่นแล้วค่อย up ไปเรื่อยๆ up ท่าไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามนะครับ ช้าๆแต่มีคุณภาพนะครับ ใจเย็นๆนะครับอย่าไปตามคนอื่นเขาเชื่อผมเอาให้มัน perfect ไปทีละท่าทีละท่าไปนะครับ ซึ่งถามว่ายืนกลิ้งอ่ะ ก็คืออยากมีซิกแพคไม่จำเป็นจะต้องยืนกลิ้งก็ได้ใช่ครับถูกต้องครับ จากประสบการณ์ผมแต่การยืนกลิ้งได้นะครับ มันจะทำให้คุณนะครับไปอยู่ในสังคมของคนฝึกลูกกลิ้งอ่ะ มันอย่างน้อยคุณก็ไม่อายใครอ่ะอย่างน้อยก็มีอะไรนะครับ ก็คือมีอะไรคุยกับเขาเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่น สายกลิ้งไม่รู้เรื่องไง ก็แค่นั้นนะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป้าหมายของการฝึกท้องของน้องเขา จะต้องยืนกลิ้งให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เป้าหมายของการฝึกอกจะต้องฝึก ก็คือท่า single dip นะครับ dip bar เดียวทำขาแบบ L sit hold ให้ได้ ก็คือเป้าหมายในอนาคต แต่ตอนนี้ก็คือฝึก ท่าก็คือ dip bar เดียวให้ perfect เป้าหมายของการฝึกหลังตอนนี้ก็เราก็มีการ up ท่านะครับ one arm Australian pull up one arm Australian chin up เข้ามาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ฝึก แล้วก็วันฝึกขานะครับ ก็มีการ challenge ก็คือเพิ่มท่าไป side to side squat jump เป็นท่าแรกอ่ะ ตอนนี้นะครับน้องจะรู้ว่าแต่ละวันทุกการฝึกนะครับ มีเป้าหมายทุกวัน ร้อยแรงครับนายไข่จ้องครับ